คุณชัยวัฒน์ดวงจิตเจริญค่ะมาในชื่อเนมครอสอินฟินค่ะจากตัวละคร Baoqing ค่ะ กองเชียร์ด้านหลังเยอะเลยนะคะ
ร้าน Baoqing
เรามีลูกค้ามา โอ้ เจ้ากลับมาอีกแล้วสาวน้อยไม่กายสิทธิ์มีปัญหาเหรอ น่าสน เจ้าเป็นมนุษย์แต่ข้าได้กลิ่นไอปีศาจบนตัวเจ้า คงหนิดหนมใกล้ชิดกับปีศาจไม่น้อยสินะ ถือว่าผ่าน มา ปีศาจทุกตนในรัศมี300 ลี้นี้ที่ต้องการอาวุธวิเศษโบราณ จะมาที่ร้าน Baoqing แห่งนี้เพราะรู้ว่าอาวุธของเราเกรดพรีเมียมอสูรช่างกัน ปิ่นนี้เคยเป็นของปีศาจตนอื่นถ้าเจ๊จำไม่ผิดอะนะ มันดูดพลังของตัวอื่นแล้วแปลงเป็นพลังของมันเองเอาไว้ใช้ในอนาคต
ดูดพลังงั้นเหรอ
ต้องจ้า อาวุธนี้ ไร้เทียมทานที่สุด ครั้งก่อนที่เจ้ามานี่ขอให้ข้าช่วยแก้ไขมันเจ้าจึงควบคุมมันได้มันก็อาจลบความทรงจำของผู้ครอบครองได้ จำอะไรไม่ได้เลยมีของวิเศษแล้วจะมีประโยชน์อะไร เป็นธรรมดาโลกได้อย่าง ก็จะต้องเสียอย่างนะจ๊ะเลิศมากค่ะ
แต่เจ้ายัง
นางยืนยันว่าจะเอาให้ได้ แล้วก็มาโทษว่าเจ๊จิ้งจอกแสนดีนี่ไม่บอกมันเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเปลี่ยนสวรรค์ให้เป็นโลก เลวกลายเป็นดีมนุษย์เป็นปีศาจพลังบงการนั่นน่าสนใจไม่น้อย
งั้นปิ่นปักผมอันนี้ รู้ไหมมันเคยเป็นของใคร
<laughs> เจ๊ต้องรู้สิ
ขอบคุณค่ะ โอ้โห อุปกรณ์โชว์เพิ่มเติมนะคะ มีทั้งสายรุ้งมีทั้ง ผีเสื้อนะคะ โชว์สุดฤทธิ์เลยนะคะเอาล่ะเดี๋ยวให้ทางด้านของน้องนะคะได้แนะนำตัวเอง แนะนำชื่อชุดการแสดงนะคะ รวมไปถึงทางด้านของ การแสดงทั้งหมดนะคะ ในเรื่องของชุดการแต่งกายด้วยนะคะ ใช้เวลาฝึกซ้อมนานแค่ไหนชุดทำอย่างไรนะคะ
สวัสดีครับ ชื่อชัยวัฒน์รุ่งจิตเจริญนะครับ name cos อินฟินครับผมวันนี้แต่งเป็น ปีศาจจิ้งจอกใน White Snake นะครับผม ก็ตัวละครเนี้ยครับ จริงๆชุดก็เช่ารุ่นพี่ที่รู้จักกันมาครับ แต่ว่าก็มีการดัดแปลงให้เข้ากับไซส์ตัวเองเล็กน้อย เพราะว่าแบบว่าก็ขออนุญาตเขาแล้วเรียบร้อยนะครับผม ส่วนเรื่องของการแสดงนะครับ ตอนแรกๆอะครับผมยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีเกี่ยวกับตัวนี้ ก็เลยแบบว่าพอที่จะคิดได้เล็กน้อยว่า ครับ ก็เลยคิดได้ประมาณว่าอ่ะมันเป็นตัวที่มีเวทมนต์ต้องแบบว่ามีอาจจะมีปล่อยพลังบ้างเล็กน้อย ก็เลยใส่เป็น paper shoot หรือว่าเป็นแบบผีเสื้อที่ออกมาจากสมุดที่แบบว่าเป็นคัมภีร์ที่ ค้นหาว่าอาวุธเนี้ยเป็นของใครอะไรเงี้ยครับ เพราะร้านเนี้ยเป็นร้านขายอาวุธของปีศาจนั่นเองครับผม แล้วก็การแสดงในวันนี้ครับ ตอนแรกผม คิดไว้อยู่ว่าจะมาแข่งดีไหมแต่ว่าในเมื่อเราลงประกวดแล้วอะครับด้วยปัญหาที่ทางบ้านด้วยทาง ที่อันนี้ก็คือเรื่องส่วนตัวปัญหาส่วนตัวครับผม แต่ว่าตัวเองลงประกวดไปแล้วก็เลยรู้สึกว่าเราไม่ควรเอาปัญหาส่วนตัวครับมา ทำให้คนอื่นเดือดร้อนที่แบบเรามาไม่มาแข่งแล้วเขาก็ต้องรันคิวให้มันเร็วกว่าเดิมแล้วก็แบบ มันส่งผลต่อคนอื่นนะครับผมก็เลยแบบ มาโดยครั้งนี้อาจจะไม่ได้พร้อม 100% แต่ก็พยายามทำให้ดีที่สุดครับผม
เป็นกำลังใจให้ด้วยนะสำหรับคนที่รักคอสเพลย์นะคะ แล้วก็น้องก็ทำออกมาได้เต็มที่นะคะ เดี๋ยวให้คณะกรรมการท่านแรกนะคะ พี่กุ๊กกิ๊กนะคะ คอมเมนต์ให้กับน้องหน่อยค่ะ
โอเคครับผม ก่อนอื่นเลยผมชื่นชมในความใส่ใจในการประกวดนะครับเพราะว่าก็เห็นว่าจริงๆเราเก็บรายละเอียดเยอะนะครับแม้กระทั่งอย่างเก้าอี้อย่างเงี้ยแล้วก็มามีผ้ามาคลุมมีอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ เราเห็นอย่างเงี้ยซาวค่อนข้างเป๊ะนะครับผมจริงๆจริงๆการ lip sync เนี่ยก็จะมีเรื่องของว่าตรงกับไม่ตรงใช่ไหมแต่ที่เหนือกว่าตรงเนี่ยคือทำให้รู้สึกว่าเราพูดออกมาด้วยนะครับซึ่งเราทำได้ถึงตรงนี้เลย นะครับอันนี้ชมจริงๆแสดงให้เห็นว่าเราใส่ใจในรายละเอียดเราอาจจะมีฝึกซ้อมมาเราจำคิวอะไรได้นะครับแม้กระทั่งอย่างตอนที่แบบหันหัวมันเสียงแก๊กๆอย่างเงี้ยยังตรงเลยนะครับอันนี้แสดงว่าเราไปจริงๆนะครับ ผมชอบเทคนิคการนำเสนอนะครับรู้สึกว่า เราเลือกจังหวะการนำเสนอได้ค่อนข้างน่าสนใจนะครับคือเรามีลูกเล่นหยอดมันทีละนิดทีละหน่อยทีละนิดทีละหน่อยมาเรื่อยๆนะครับไม่ได้แบบตุ้มเดียวจบอันนี้ถือว่าดีนะครับแล้วก็แน่นอนเราใส่เขาเรียกว่าอะไรดี จริตละกันอะจริตของตัวละครเนี่ยค่อนข้างตรงแล้วก็เราเล่นแบบไม่มีเคอะเขินนะครับเราใส่เต็มที่เลยนะครับจริงๆอ่ะดูแล้วเพลินเหมือนตอนนี้เหมือนรู้สึกย้อนกลับไปถึงตอนเราดูหนังอยู่นิดนึงเลยนะครับรู้สึกว่าเราเห็นแล้วว่าฉากมันก็ประมาณนี้แหละเนื้อเรื่องมันดำเนินประมาณนี้เลยใช่เลยอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ชมแล้วก็ ผมคิดว่า ผมยังไม่แน่ใจเลยว่าอย่างตอนนี้มันยังเพิ่งสดๆอยู่ผมกำลังคิดอยู่เอ๊ะผมจะแนะอะไรได้ดีเพราะว่าจริงๆโดยรวมมันค่อนข้างกลมกล่อมแล้วนะครับผมกลัวว่าถ้าเล่นใหญ่กว่านี้อาจจะเยอะไปหรือเปล่าหรือว่าถ้า prop เยอะกว่านี้มันอาจจะแบบเริ่มรุงรังไปหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้กำลังดี นะครับก็ น่าจะคิดว่า น่าจะประมาณนี้แล้วกันครับขอบคุณครับผม
โดยส่วนตัวของซันกะนะคะ ก็ พูดตรงตามต้นฉบับสมบูรณ์แบบ แล้วก็ความ entertain ดีมาก มีการ inner ที่ตรงกับตัวละคร พูด lip sync ตรง แล้วก็ เต้นก็เต้นตรงจังหวะ แต่ว่าเพลงเนี่ยมันเป็นคนละเรื่องของหนังอะเนาะ แต่ก็ยังคุมธีมจิ้งจอกอยู่ แต่ก็อาจจะต้องหาเพลงที่มันเข้ากับ ตัวละครหน่อยค่ะ ที่เป็นเพลงในเรื่องของเขา ส่วนเรื่องผีเสื้อก็อาจจะต้องไปหมุนให้ยางมันรัดแน่นกว่านี้ เวลาเราเปิดมันจะได้แบบดีดตัวออกได้แรงได้หมุนกว่านี้ เพราะว่าอันนี้น่าจะแบบว่าหมุนไม่เยอะมากน้องก็เลยแบบว่าออกด้านข้างออกด้านล่างแทน ค่ะ ก็ทำได้ดีค่ะทำออกมาดีซันกะดูเพลินมาก
ครับสวัสดีครับ ก็ เดี๋ยวนะผมกำลังนึกอยู่ว่าเมื่อกี้ที่บอกว่าพอพี่กี้บอกว่ามันกลมกล่อมมากๆแล้วว่าไม่รู้จะเติมอะไรเข้าไป ก็จะ พูดในสิ่งที่ นึกออกตอนนี้กันแล้วกันนะครับซึ่งจริงๆตอนแรกอะเราชอบมากในเรื่องของจริต ของที่ตอนแรกที่เปิดมาแต่เผอิญว่าที่น้องซันกะพูดขึ้นมาว่า ไม่ใช่เพลงของเขาแต่ว่ามันยังโอเคอยู่ที่มันยังคงอยู่ในธีมทีเนี้ย ทำให้การเต้นของมัน มันจะต้องไปตามจังหวะของเพลง แต่ทีนี้เรามองว่าถ้าจังหวะตอนที่เต้น เราดึงจังหวะของตัวเราเองให้มันช้าลงสักนิดหนึ่ง อาจจะใช้มันนิดหนึ่งเลยมันเลยทำให้เรา ไม่ได้อินกับในช่วงแรกในการ present ในช่วงแรกเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดดึงให้ช้านิดนึงเนี่ยเรามองว่ามันจะทำให้ คนดูอินกับเราแล้วเราจะรู้ว่าตัวนี้เป็นใครอันนี้พูดในฐานะคนหนึ่งที่อาจจะไม่ลึกซึ้งในเรื่องของเรื่องนี้มากนักนะครับแล้วก็ ชอบตอนที่หันกลับมาแล้วเอาหน้ากากจิ้งจอกมา ผมรู้สึกว่ามัน create ดี นะครับแล้วก็มีการใส่รายละเอียดได้ดีมากนะครับแล้วก็ตอนรวมถึงตอนที่ใช้พัดตอนแรกที่มีการใช้พัดรู้ว่าจังหวะไหนที่ ผ้าจะร่วงแล้วก็มีการสะบัดออกจะร่วงสะบัดออกเหมือนกับว่าเราสามารถ control พัดได้แบบอย่างเป็นธรรมชาติตรงนี้ผมชอบมากนะครับแล้วก็ น่าจะประมาณนี้ครับผมไม่รู้จะคอมเมนต์อะไรเพราะมันออกมาโอเคมากเลยนะครับก็ออนในเรื่องเรื่องนิดนึงเราอาจจะมองว่าให้มันกระชับขึ้นอีกนิดนึงเพราะว่าณตอนเมื่อกี้พอมันยาวเกินไปถ้าพูดตรงๆเลยคนเขาจะดูรู้สึกว่ามันจะเข้าถึงยากแล้วเขาจะไม่ค่อย พูดตรงๆก็คือมันจะไม่ค่อยอยากจะดูต่อ นะครับตรงนี้อยากให้กระชับขึ้นสักนิดนึงให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นตรงนี้ก็ฝากเป็นการบ้านไปแต่ว่า ก็นั่นแหละครับขอให้สู้ๆนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
อยากถามพี่กุ๊กกิ๊ก
พี่คัตโตะคะตัวละครเขาไม่ได้
พี่กุ๊กกิ๊กจำได้ไหม คอสกิที่เป็นโจ๊กเกอร์
เดี๋ยวขอให้ไมค์หน่อยนะคะ
ที่ตอนคอร์สแข่งคอสซึกิอะครับไม่รู้พี่นุกกิ๊กจำได้ไหมว่าผมคือโจ๊กเกอร์คนนั้นที่
จำไม่ได้แต่พูดอะไรจำได้ละ
เพราะว่าคอร์สแต่ละครั้งไม่เคยจำได้เลย
วันนี้ก็ถือว่าเปลี่ยนอีกลุคเลยนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ